ที่ปกเป็นไงบ้างครับน้องกลางค่ะ
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้
ก็ต้องบอกว่าจำนนต่อหลักฐานนะคะก็
อ่า
ก็ตั้งใจว่าจะปิดแต่ว่าอาจจะมีคนปิดไม่สนิทก็ต้องยอมรับไปค่ะ
อ่า
แต่ว่าจะเริ่มถ่ายทำปีหน้าค่ะ
อ่าฮะแต่ว่าเขาไปขายสิงคโปร์ด้วยมันก็เลยมากลายเป็นกระแสเนาะตอนนี้
อ่า
เออรายละเอียดไม่ทราบจริงๆทราบก็ตอนวันนี้เลยค่ะว่าอ้าวแล้วสิอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าอย่างตอนเขาติดต่อมามันรู้สึกไงความท้าทายของเราในเรื่องนี้
ก็จริง ๆ ก็มีการคุยกันเบื้องต้นเนาะแต่ว่าก็ก็ยัง ก็ก็คุยกันเรื่องไทม์ไลน์เป็นหลักดีกว่าอะไรเงี้ยว่าเราจะถ่ายกันต้นปีหน้ากลางกลางปีหน้าอะไรแบบนี้
อืมความเป็นแฝดมันยากไหมสำหรับเฟิร์นที่ต้องเล่นเป็นสอง character ในเรื่องเดียวกัน
ก็คิดว่าน่าจะยากค่ะ คนไม่เคยเล่นแฝดเนาะก็ก็คงจะทำการบ้านก็คงมีเวลาเรียนอะไรเงี้ยเพิ่มเติมอยู่
มันมันกดดันไหมเพราะด้วยความว่าบทมันก่อนหน้านี้เนาะเวอร์ชันก่อนๆมันก็ success พอสมควรเหมือนกัน
พูดแล้วเหรอ
จริง ๆ ก็กดก็กดดันทุกเรื่องที่เฟิร์นรับอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ กดดันมากๆทุกเรื่องอยู่แล้วดีกว่า ไม่ได้แบบอืม
เอาเฟิร์นรู้สึกไงพอมันมีคำว่ารีเมคอีกแล้วอะหลายคนก็รู้สึกว่าอ้าวแรงเงาอีกมันมันมันต้องเตรียมรับ
พอมันมี
กลัวภาพจำไหม
กระแสตรงนี้ไงบ้าง
จำได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกค่ะ
ก็คือเราเตรียมสร้างภาพจำใหม่
ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ rerun กับรีเมคค่ะ แน่นอนเออ
เออรู้สึกไงบ้างพอพอมันมันแบบว่าอีกแล้วมันกลัวคนดูเขาจะมีกระแสว่าอืมมันมีความน่าดูไหมเฟิร์นกดดันตรงนี้ไหม
ไม่แล้วค่ะ ชินมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะเรียกว่าเปิดมาในรูปแบบ
ๆเรียกว่าเราเอาอยู่ทุกครั้งที่เราแบบว่ามาเล่นอะไรแบบนี้ไหมพอต้องแบบกลับมารีเมค
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่ไหมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ก็อยากทำให้ดีที่สุดเนาะเราได้รับโอกาส แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบ เราก็จะรู้ว่าผู้ใหญ่หมายมั่นให้เราแบบทำอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดค่ะ
เห็นบอกว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นอะไรใหม่ๆในทันยุคทันสมัย
ก็ต้องรอดูค่ะใช่แล้วตอนนี้ก็ยังมีการปรับแก้ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆเฟิร์นได้เคยดูเวอร์ชันเก่าไหม
เคยดูเป็นตัดนะคะอาจจะไม่ได้ดูเต็มเพราะว่าแบบ มันยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างดูแล้วมันแบบสะใจหรือไม่มีอะไรท้าทายสำหรับเรา
คือได้ยินทุกคนพูดตรงกันว่าแบบถนนโล่งใช่ไหมคะใช่
อ่าใช่ เพราะหลายคนมันมีภาพจำคือฉากตบหน้ากระทรวงหน้าบันได
อ่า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 
เราพร้อมไหม
ก็เดี๋ยวรอเป็นไปตามบทดีกว่าค่ะ เพราะหนูเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่ามันจะออกมาเป็นที่ทางไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่นอกจากมีเราสองคนแล้วตรงกลางก็คือเจดพิพัฒน์
เรื่องนี้ก็อยากให้ไปพูดคุยกับคุณเจตเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเจ้าตัวรู้หรือยังในส่วนนี้ค่ะ
เออแต่เรารับทราบแล้วเราว่าเราคือนางเอกเรื่องนี้
อาจจะยังไม่แน่ใจ
เออเขาบอกว่านอกจากเรื่องนี้ยังมีโปร
แล้ว
หลุดไปแล้ว
อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่
จะมีโปรเจกต์ใหญ่
โป๊ดิ
อีกเรื่องอีกโปรเจกต์ใหญ่ปีหน้าของเราอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรที่มันโป๊ะไปแล้วอ่ะ มันไปทีละเรื่องก็พอไง
อ๋ออะไรนะ
ทีละเรื่องก็
จะไม่โป๊ะอีก
ๆเรื่อง
พอ
อ๋อแต่ปีหน้าก็คือมีงานใหญ่อีกใช่ไหมสำหรับเรา
เหรอ
ค่ะ
อ่าฮะแต่เรียกว่าโอกาส
พูดเสียงหัวเราะอืม
แต่เรียกว่าโอกาสสำคัญสำคัญวิ่งเข้ามาหาเฟิร์น
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณค่ะ
เยอะ
จริง ๆ ไม่ได้อยากมาแบบโอ๊ยไม่พูดพูดไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเลยจริง
ไม่ spoil ไม่อยาก spoil
ๆ แต่จริง ๆ อยากพูดค่ะ เป็นคนชอบพูด แต่ว่าอันนี้มันก็ก็ลำบากใจจริงๆ
ยังไม่ให้พูด
อันนี้ก็ต้อง
มันมีจำนวนเงินอยู่
อันนี้มันจำนนต่อหลักฐานจริง
อ่ะ
ๆ ค่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าวันนี้จะโดนพูด
แต่ แต่อย่างไรคนบอกว่าสองเรื่องเรื่องที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ต่อจากเรื่องเนี้ยมันน่าจับตามองมาก
จริง ๆ ตั้งใจมาแถทั้งสองเรื่องเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเรื่องแรกไปไม่รอดแล้วค่ะ
อ่าอ่ะเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อกดกับ
ในการแถเหรอคะ
ไม่ปีหน้าค่ะ
เอาเลยเอา
อ๋อ
หนูต้องปรับตัวยังไง
เอาของปีหน้าค่ะ
เรียนก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับเฟิร์นค่ะ
ไม่หลุดแล้วค่ะ
แป๊บนึงทำไมวันนี้ใบเฟิร์นตอบนิดเดียวเองอ่ะ
พูดสั้นยังเลยค่ะ
นี่ม้วนกระโปรงอยู่นี่
เดี๋ยวมันหลุด
โอเค
เออแสดงว่าปีหน้าเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
มันท้าทาย
เรื่องผสมภาษามันไม่มีผลใช่ไหม
โอเคนะคะเฟิร์นว่าเฟิร์นทำได้ค่ะ
แต่ว่า
โป๊ะวันไหนไม่โป๊ะนะคะ
เออเรื่องแสดงว่ามันโอเคใช่ไหมผสมภาษาเรื่องนู่นนี่มันทำได้หมด
ลองดูดีกว่าค่ะ ยังไม่แน่ใจอะไรเลยค่ะจากเรื่อง
เอาเหรอ เอาเหรอเป็นนักแสดงทำไมทำหน้าเหมือนไม่เป็นนักแสดงเลยอ่ะ
โอ้
อ่ะให้ฝากงานหน้า
ค่ะก็ฝากศรีจันทร์ด้วยนะคะ แล้วเราก็มี product ดีๆ แน่นอนค่ะ
ฝากติดตามโปรเจกต์
เออ เออแบรนด์เรา
โปรเจกต์ปีหน้าค่ะก็ค่ะตามนั้นนะคะ แล้วก็
อีกหนึ่งอันที่จะยิ่งใหญ่
อีกหนึ่งอันก็ก็ไม่แน่ใจไทม์ไลน์ค่ะ แล้วก็จริงๆมีหนังด้วยค่ะ ระหว่างนั้นใช่ค่ะ
เอาไม่หนักเอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะ
ก็พูดอะไรไม่ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่า
เอาพูดทำไมวะ
ราวๆปีหน้านะคะ
เออยิ่งใหญ่ปีหน้าคือไม่มีคิวไปไหนเลยไม่ว่างแล้ว
โอ้ยรับได้อีกลองติดต่อดูก่อนค่ะ
อืม
แต่ว่าขอโปรเจกต์ที่แบบเฉลยได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อึดอัดใจมาก
เออเพราะว่าโดนโดนโปรเจกต์ที่ต้องปิด
อันนี้ก็คือทั้งทั้ง อีกสองอีกสองโปรเจกต์ก็คือพูดไม่ได้
เก็บ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวบอกไว้ตรงนี้เลยว่าหนูเก็บความลับไม่เก่งนะคะ แล้วก็ลำบากมาหลายสัมภาษณ์แล้ววอนครั้งหน้านะคะ ขอแบบพูดได้เลยค่ะ
ก็คือเปิดตัวมาเลยเหรอ
เพราะว่าจริงๆแล้วนักข่าวจี้มากนะคะ ต้องเข้าใจคนด้วยวอน
ถามเป็นการเล่าสู่กันฟังไม่ได้จี้
มาวอนวอนด้วยค่ะเพราะนักข่าวจี้มาก
แต่เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้
ฝากแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะคะเฉลยได้เร็วดีเลยค่ะ
แล้วเลยตอนออกงานเนาะ
ฝากไปถึงแพลตฟอร์มด้วยค่ะ ตอนนี้ร้องทุกข์นะคะ
อ่ะโอเคค่ะ insert ค่ะ
ไม่พี่มาพี่พลอยไปเลยไป
หยุดพูดค่ะ insert สวยๆ
ไปเลยไปเขาบอกว่าความเราเราตกไปในนี้ความสวยด้วยมือเรา
เออที่เป็น prop ถือโฟมถืออะไร
ล่าสุดที่ถ่ายแฟชั่นแล้วเราถือพ็อปเอง
อ๋อ
อ่า
มันเป็นไวรัล
ตอนนี้ในหัวไม่มีอะไรแล้ว
อ่าโอเคโอเคใช่
ในหัว
ไม่
ควรหลุด
ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุดไม่เป็นไร
เออโอเค ค่ะ ก็จริงๆ เป็นคน enjoy กับการถือ reflect เฉยๆ
เออเออ
ค่ะ เป็นความสามารถที่สอง แต่จริงๆ ก็มีทีมงานคอยช่วยอยู่ครบครันค่ะ
เออ แต่รู้ไหมว่าความสวยอันนั้นมันเป็นไวรัลมากเลยค่ะ
คนบอกว่า
จริงเหรอคะ
เออ
เราแบบว่าทำเองได้เองหมดเลย
จริงๆ ถ้าทุกคนลองถือดูโฟมมันไม่ได้หนักค่ะ ทุกคนทำได้หมดค่ะ แต่หนูก็แค่เอามาลงอวดไปเฉยๆค่ะ
เออ แต่คือก็เสริมเสริมความสวยของเราได้แบบเต็มที่
ก็เป็นการแบบเออทำงานให้ enjoy สนุกสนานค่ะยังไม่หายพิรุธเลยเอาจริงๆคันหมดแล้วตรงนี้นะคะ
พอแล้วคันหมดอันนี้ไม่ต้องกลัวหลุดโป๊ะ
อันนี้คนละเรื่องใช่ไหม
โอเคมันไม่ไปไปแล้วสมองไปแล้วอ่ะ
เอออ่ะโอเคค่ะ
โอเค
บอลนะคะ
เอาแบบหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
เขา insert ไปแล้ว